สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมทุกท่านฮะ วันนี้มาอยู่กับผม ข้างๆหนองน้ำแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้จะพามาดักตุ้มปลากดอีกแล้วฮะ ก็พอดีมาเจอหมายสวยๆเลยครับหมายนี้ นี่ครับ เป็นคลองน้ำครับ เป็นคลองน้ำ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าน้ำที่วังนี้ลึกมากเลยนะครับแล้วก็ปลาดูปลาบ้วนเยอะด้วย มีปลาบ้วนเยอะด้วยครับ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีตัวปลากดฮะปลากดปลาดุกนี้ต้องมีแน่ๆดูจากการบ้วนการอะไรนะ ก็เลยวันนี้เตรียมตุ้มมา ครับวันนี้ใส่กระบะเตรียมนอนท้ายกระบะแล้ว นี่ครับวันนี้เตรียมตุ้มมาสองใบเลยฮะ อันนี้ก็ตุ้มของอาจารย์ย้วยครับ ทีเด็ดตุ้มอาจารย์ย้วยแล้วก็อันนี้เป็นตุ้มที่ซื้อมาจากกำแพงเพชรฮะ เดี๋ยววันนี้จะวางสองอันเลยครับ ก็กะว่าจะวาง ด้านด้านเหนือครับหัววางตรงนู้น อันหนึ่งแล้วก็ เป็นทางทิศใต้ฮะก็จะวางหัววางท้ายวางอย่างละอันฮะ ก็ถือว่าเป็นหมายที่สวยนะครับแล้วก็น้ำลึกด้วยฮะ น่าจะต้องมีตัวแน่ๆครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าอ่า ส่วนเหยื่อเดี๋ยวมารอติดตามรับชมผลงานคืนนี้นะว่า จะได้ปลากลับบ้านหรือไม่ครับจะได้มากได้น้อยหรือได้แห้วฮะ ต้องมารอลุ้นด้วยกันครับ นะครับตอนนี้ผมก็เตรียมจะเอาตุ้ม ลงน้ำแล้วฮะ อันแรกครับตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ห้าโมงเย็นนะ ก็อันแรกผมจะลงไว้หน้าปากท่อตรงนี้เลยฮะ หัววังครับ แล้วอีกอันหนึ่งผมจะลงไว้ท้ายวังด้านด้านนู้นเลยครับ ลงไว้หัววังกับท้ายวังอะ ตอนนี้เดี๋ยวคือแถวเนี้ยเป็นเป็นทรายหมดเลยครับ เดี๋ยว จะให้พี่มากับพี่โดมครับวันนี้ให้พี่โดมไปไปขุดดินเหนียวอะ ไปขุดดินเหนียวมาปั้นหน้างานสักนิดหนึ่งอะ เพราะว่าบริเวณด้าน ด้านขอบสระแถวนี้เป็นดินทรายหมดเลยมันปั้นมันปั้นหน้างานไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้พี่โดมขุดดินดินดำมาก่อน เอาละครับตอนนี้ผมก็เอาตุ้มลงน้ำแล้วฮะ ตอนนี้ก็หาทำเลวางไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้ปัญหาคือว่าพื้นด้านล่างเป็นทรายครับ ก็เลยต้องขุดดินเหนียว ต้องใช้ดินเหนียวเยอะเลยฮะเพื่อที่จะ มาวางฐานมันฮะแล้วก็ขั้นตอนสำคัญ ที่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญครับคือต้อง ปั้นหน้างาให้ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ พี่ดมตรงนี้เหนียวมา ต้องใช้ดินเหนียวครับมา ปั้นหน้างาฮะ นี่ค่อนข้างจะดักยากนิดนึงครับเพราะว่าเป็นทรายครับ โอเคเป็นคัด เรียบร้อยครับสำหรับกับ ตุ้มอันแรกฮะ เดี๋ยวรออีกหลังนึงเป็นส่งท้ายนึงครับ ตะวันใกล้ตกดินฮะ อันนี้ตุ้มอาจารย์ย้วยครับโอ้โหปลาซิวตอมเต็มเลย เรียบร้อยครับตอนนี้ตุ้มหลังที่สอง ก็ได้เอาลงน้ำดักไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับตรงนี้อยู่ท้ายวังครับ หัววังท้ายวัง เดี๋ยวมารอชมผลงานคืนนี้ครับว่าจะ ได้ปลาสักขนาดไหนฮะ
ข่าวแว่วๆว่าเจ็ดกิโล
เออข่าวแว่วๆว่า <laughs> มีวันนี้ไม่มีมีเพื่อน แถวๆนี้มาดักด้วยครับเขาเคยมาดักที่นี่ไปครั้งแล้วฮะก็รอบที่แล้วเขาได้ไปเจ็ดกิโลครับ วันนี้ก็มีเพื่อนดักด้วยก็ไม่เหงาแล้ว
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เออ
เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็ เวลาตีสามครึ่งแล้วครับ โหวันนี้ ปลากดไม่เข้าตุ้มเลยนะตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ ไม่มีปลาเข้าตุ้มสักตัวเลยนะครับผมก็เลย ตัดสินใจเข้านอนแล้วครับแรกก็ว่าจะยกตุ้มกลับบ้านแล้ว แต่เออก็ขี้เกียจจะลงลงลงน้ำอีกแล้วก็ กางตรงกลางเต็นท์นอนแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับ ก็ มากับพี่ดมสองคนนะ ก็ว่าเออ ดักไว้งั้นแล้วเช้าค่อยยกขึ้น แต่เมื่อสักครู่พี่ดมลงไปส่องดูครับบอกว่าเริ่มมีปลาเข้าตุ้มแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูนะครับว่า มีเข้าจริงหรือเปล่าครับเพราะว่าพี่ดมเพิ่งมากับผมครั้งแรกอะ อืมไม่รู้ว่าตาลายหรือเปล่าว่าเห็น สายงานเริ่มมีการเคลื่อนไหวครับ เดี๋ยวผมจะลองพาไปชมฮะตอนนี้ตีสามครึ่งแล้วฮะ อืมเริ่มมีเงาครับมีเงาลอยให้เห็นฮะ มีครับมีเริ่มมีตัวเข้าจริงอะ โอ้แต่ก็ห่างตัวแล้วครับ เริ่มมีน้ำวนๆเคลื่อนไหวอยู่นะครับ สายงา มีการเคลื่อนไหวฮะนี่ครับดุกดิกดุกดิกไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่า แต่มีครับมีมี แล้วก็เห็นไซส์โอ้ไซส์งามเลยฮะไซส์โตเลยครับ ไซส์นี่แขนเด็กเลยฮะ เริ่มมีรอยให้เห็นแล้วครับ ก็แปลกนะครับโอ้โห ถั่วปลาเข้าดึกมากเลยฮะนี่ครับ โอ้หลายตัวอยู่ครับ ถั่วปลาเข้าดึกฮะเข้าดึกมากฮะ ก็ก็ยังดีครับ ที่ไม่แห้วฮะ จะถอดใจกลับบ้านแล้วนะครับดีนะไม่ ไม่ขี้เกียจยกขึ้นไปฮะ เดี๋ยวมารอรุ่นเช้าอีกรอบนึงครับว่าจะมีเข้าเพิ่มหรือเปล่านะ ครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆนะฮะ เช้าแล้วครับตอนนี้ ก็จะเก็บตุ้มนะครับแล้วก็มี น้อง บ้านอยู่แถวนี้นะครับก็มาดักชื่อน้องออสฮะ วันนี้ดักไปสองตุ้มก็วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้ามาครับได้ประมาณสามโลฮะส่วนของผมก็ ตอนตีสามครับ พี่ดมลงไปดูเบ็ดฮะก็เห็นบอกว่าเห็น ปลาเริ่มเข้าครับมีงาไหวๆฮะ ก็เดี๋ยวมารอรุ่นเช้านะครับ นี่ครับรอรุ่นตอนเช้าเลย ว่า จะได้สักเท่าไหร่ครับก็คิดว่าคงได้ไม่เยอะครับเต็มที่ก็ น่าจะไม่เกินโลสองโลฮะ เอาพอครับได้ไปแกงก็พอครับวันนี้ ให้พี่ดมไปได้แกงฮะ พี่ดมลงไปแล้ว แสงไม่พอครับ ผมรอลุ้นตอนพี่ดมเดินขึ้นมาดีกว่า ครับ ยกไปแล้วครับโอ้โหแบกไปเลยครับตุ่มอาจารย์ย้วยครับ อืม ไม่โอเคครับพอได้แกงอะแหมเมื่อคืนนี่กะว่าจะถอนสมอกลับบ้านแล้วครับ ดีที่ว่า กลับไปแล้วจะไปเรียกคนที่บ้านมาเปิดประตูเปิดประตูก็ตัดสินใจนอนต่อไปเลยเออได้ปลาไปแกงอยู่ฮะ เดี๋ยวมารอชมผลงานครับ เดี๋ยวให้พี่ดมเทดูอะ
ไม่ใช่ใส่อะไรพี่ปลา
โอ้โหตัวเบ้อเลยอะ พี่ดม
อืมมันมีตัวใหญ่อยู่ตัวเห็น
อืม
ไปยัง
อ่ะ มันไม่มาเลย แป๊บแป๊บ โอ้โหไซส์ โอ้โหไซส์เครื่องเลยนะ ไซส์เบอร์เอ็ดเลย นี่ครับ
มาสักกิโลก็จะได้ครับ ถือว่าพอหม้อแกงแหละ นี่ครับผลงานเมื่อคืนนะ ผลงานของเมื่อคืนครับก็ได้อยู่ประมาณสักโลกว่าๆเลยครับแต่ว่า
อ๋อเดี๋ยวกู้ไปรอบนึงแล้ว
ไซส์ ไซส์ใหญ่มากเลยฮะ
แบ่งไปดิพี่
นี่ครับไซส์งามๆเลยฮะก็ ถือว่าไม่แห้วครับเมื่อคืนเกือบแห้วซะแล้ว ก็พอได้แกง โอ้โหหม้อใหญ่ๆเลยล่ะเพราะว่าไซส์ใหญ่มากเลยโดยเฉพาะตัวเนี้ยตัวนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าคนเลย ก็ถือว่าไม่แห้วครับสำหรับค่ำคืนนี้ฮะ ก็ขออนุญาต จบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมอ่ะเดี๋ยว น่าจะหาหมายเด็ดๆไว้แก้มืออีกสักรอบครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ แม่เกือบแห้วฮะแต่ว่าโอเคครับที่ยังได้มาได้มาแกงสักหม้อหนึ่งอ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะติดตามรับชมครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ